กระบี่จงมา บทที่ 4 นกขมิ้น หากไม่ได้ไปที่ถนนฟูลวีหรือตรอกเถาเย่ชั่วชีวิตนี้เฉินผิงอันคงไม่มีทางตระหนักได้ถึงความคับแคบมืดมิดของตรอกนีผิง แต่เด็กหนุ่มผู้สวมรองเท้าแตะสานไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกห่อเหี่ยว กลับกันยังรู้สึกสบายใจ เด็กหนุ่มยื่นมือทั้งสองออกไป ฝ่ามือก็สัมผัสเข้ากับผนังดินเหลืองสองฝั่งพอดีจำได้ว่าเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน เฉินผิงอันยังทำได้แค่ใช้ปลายนิ้วแตะไปที่ผนังดินเท่านั้น เดินมาหยุดอยู่หน้าบ้านตัวเองก็พบว่าประตูหน้าบ้านเปิดอ้าอยู่ เด็กหนุ่มที่นึกว่าโจรบุกบ้านรีบวิ่งเข้าไปในลานกว้าง ผลกลับกลายเป็นว่าเห็นเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่คนหนึ่งกำลังนั่งหาวอย่างเกียจคร้านอยู่บนธรณีประตูเอนหลังพิงประตูที่ลงกลอนเอาไว้ พอมองเห็นเฉินผิงอัน เขาก็ถลันพรวดลุกขึ้นยืนราวโดนไฟลนก้น วิ่งมาหยุดอยู่หน้าเฉินผิงอันได้เขาก็กำแขนของเฉินผิงอันไว้แน่น แล้วกระชากเข้ามาในบ้านกดเสียงพูดให้เบาว่ารีบเปิดประตูมีเรื่องสำคัญจะพูดกับเจ้า เฉินผิงอันไม่ได้สลัดพันธนาการของไอ้หมอนี่ออก จึงถูกเขาลากให้ไปที่ประตูบ้านแต่เพียงไม่นานเด็กหนุ่มร่างกายแข็งแกร่งที่โตกว่าเฉินผิงอัน2 ปี ก็ผลักเขาให้พ้นทาง ส่วนตัวเองเดินย่องเบาๆไปที่เตียงไม้ของเฉินผิงอัน เอาหูแนบติดกับผนังเพื่อฟังความเคลื่อนไหวของบ้านข้างๆ เฉินผิงอันถามอย่างประหลาดใจหลิวเซียนหยางเจ้าทำอะไรนะ เด็กหนุ่มสูงใหญ่ทำเหมือนไม่ได้ยินคำถามของเฉินผิงอัน ผ่านไปประมาณครึ่งก้านธูปหลิวเซียนหยางถึงได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เขานั่งลงริมเตียงไม้ สีหน้าซับซ้อน มีทั้งความโล่งอกแล้วก็มีทั้งความเสียดาย และเวลานี้เองที่หลิวเซียนหยางเพิ่งจะเห็นว่าเฉินผิงอันกำลังทำอะไรแปลกๆ เขานั่งยองอยู่ด้านในของประตูยืดตัวออกไปข้างนอก ใช้เทียนไขที่เหลือเท่านิ้วหัวแม่มือเผากระดาษสีเหลืองแผ่นหนึ่ง ปล่อยให้ขี้เถ้าหล่นลงนอกธรณีประตู ดูเหมือนว่าเฉินผิงอันจะพึมพำอะไรบางอย่างด้วยแต่เป็นเพราะอยู่ห่างค่อนข้างไกลหลิวเซียนหยางจึงได้ยินไม่ชัดนัก หลิวเซียนหยางก็คือลูกศิษย์คนสุดท้ายของผู้เฒ่าเยาช่างเผาเครื่องปั้นที่มีชื่อเสียง ส่วนเฉินผิงอันที่พรสวรรค์ไม่โดดเด่นและทื่อทื่อผู้เฒ่าไม่เคยยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์อย่างแท้จริง ตามประเพณีพื้นบ้าน หากลูกศิษย์ไม่เคยยกน้ำชาไหว้ครู หรือครูไม่เคยดื่มน้ำชาถ้วยนั้นจากศิษย์จะเท่ากับว่าไม่ได้เป็นอาจารย์และศิษย์กันจริงๆ เฉินผิงอันไม่ใช่เพื่อนบ้านของหลิวเซียนหยาง บ้านบรรพบุรุษของทั้งสองฝ่ายต่างก็อยู่ไกลกันมาก ที่ตอนนั้นหลิวเซียนหยางพาเฉินผิงอันไปให้กับผู้เฒ่าเหยา สาเหตุก็เป็นเพราะในอดีตเขาเคยติดหนี้บุญคุณเด็กหนุ่มครั้งหนึ่ง ในอดีตหลิวเซียนหยางคือเด็กเกเรที่มีชื่อเสียงเฉาโฉไปทั่วเมืองเล็ก ตอนที่ปู่ของเขายังไม่เสียชีวิต ในบ้านจึงยังมีผู้ใหญ่คอยดูแล แต่พอปู่ของเขาจากไปด้วยอาการเจ็บป่วย เด็กหนุ่มที่อายุแค่ 12-13 ปีก็ร่างสูงใหญ่ไม่แพ้ชายฉกรรจ์ จึงกลายมาเป็นราชาปีศาจกลับชาติมาเกิดที่สร้างความปวดหัวให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ภายหลังไม่รู้ว่าทำไมหลิวเซียนหยางถึงไปมีเรื่องกับลูกหลานตระกูลหลู ผลกลับกลายเป็นว่าถูกอีกฝ่ายดักอยู่ในตรอกหนีผิงแล้วซ้อมเขาอย่างรุนแรงอีกฝ่ายล้วนเป็นพวกเด็กหนุ่มที่กำลังวังชาพลุ่งพล่านลงมือที่ก็ไม่รู้หนักเบาหลิวเซียนหยางถูกอัดจนกระอักเลือดไม่หยุดชาวบ้านหลายสิบกว่าหลังคาเรือนที่อยู่อาศัยในตรอกหนีผิงส่วนใหญ่เป็นพวกแรงงานชั้นล่างที่ทำงานในเตาเผามังกรเล็กๆเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตมีหรือจะกล้าเข้ามาข้องเกี่ยวกับน้ำขุ่นบ่อนี้ตอนนั้นซ่งจีซินไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยเขากลับไปนั่งยองดูเรื่องสนุกอยู่บนกำแพงอย่างอารมณ์ดีท่าทางเช่นนั้นราวกับกลัวว่าจะไม่เกิดเรื่องใหญ่อย่างไรอย่างนั้นมาถึงท้ายที่สุดมีเพียงเด็กหนุ่มผอมแห้งราวไม้ฟืนคนหนึ่งที่แอบออกทางหลังบ้านแล้ววิ่งไปแผดเสียงตะโกนดังลั่นที่หน้าปากซอยมีคนตายแล้วมีคนตายแล้วพอได้ยินว่ามีคนตายลูกหลานตระกูลหลู่ถึงได้สะดุ้งตกใจเขามองหลิวเซียนหยางที่นอนเลือดอาบอยู่บนพื้นพอเห็นว่าเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่หายใจรวยรินเหล่าเด็กหนุ่มของตระกูลร่ำรวยถึงได้รู้สึกกลัวความผิดขึ้นมาบ้างพวกเขามองหน้ากันไปมาก่อนจะพากันวิ่งหนีออกไปทางท้ายตรอกหนีผิงแต่หลังจากนั้นมาหลิวเซียนหยางก็ไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกขอบคุณเด็กที่ช่วยชีวิตตัวเองไว้กลับกลายเป็นว่าชอบมากลั่นแกล้งเขาทุกๆ3วัน5วันเด็กกำพร้าคนนี้ก็อดทนได้ดีนักไม่ว่าหลิวเซียนหยางจะรังแกอย่างไรก็ไม่ยอมร้องไห้ทำเอาเด็กหนุ่มยิ่งโมโหเพียงแต่ว่า1 ปีต่อมาหลิวเซียนหยางเห็นว่าเด็กกำพร้าแซ่เฉินผู้นั้นคงจะมีชีวิตรอดพ้นหน้าหนาวไปไม่ได้ในที่สุดความเมตตาของเขาก็บังเกิดเด็กหนุ่มที่ได้กราบอาจารย์เล่าเรียนวิชาเผาเครื่องปั้นที่เตาเผามังกรแล้วจึงพาเด็กกำพร้าไปที่เตาเผามังกรซึ่งตั้งอยู่ริมธารน้ำโดยเดินออกจากเมืองมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทางหลายสิบลี้ท่ามกลางหิมะที่ตกกระหน่ำมาจนถึงตอนนี้หลิวเซียนหยางก็ยังคงไม่เข้าใจว่าขาเล็กๆสองข้างที่เห็นได้ชัดว่าบางยิ่งกว่าคันไม้ไผ่ตกปลาของเด็กน้อยร่างผอมแห้งราวท่อนฟืนผู้นั้นพาเขาเดินไปถึงเตาเผามังกรได้อย่างไรแต่แม้ว่าผู้เฒ่าเยาจะรับเฉินผิงอันเอาไว้ในท้ายที่สุดทว่าการปฏิบัติที่เขามีต่อคนทั้งสองกลับต่างกันราวฟ้ากับเวสำหรับหลิวเซียนหยางผู้เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายเขาทั้งด่าทั้งตีก็จริงแต่ขนาดคนตาบอดก็ยังสัมผัสได้ถึงความทุ่มเทที่เขามีให้ต่อหลิวเซียนหยางยกตัวอย่างเช่นมีครั้งหนึ่งที่เขาลงมือหนักไปหน่อยทำเอาหลิวเซียนหยางหน้าผากแตกเลือดไหลเด็กหนุ่มหนังหนาไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่กลับเป็นผู้เฒ่าเยาผู้เป็นอาจารย์เสียอีกที่เสียใจอย่างมากผู้เฒ่าที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายชอบแสดงอำนาจต่อหน้าลูกศิษย์กลัวเสียหน้าจึงพูดอะไรไม่ได้มากแต่พอกลับไปถึงบ้านตัวเองเดินวนไปวนมาจนดึกดื่นก็ยังไม่เลิกเป็นห่วงหลิวเซียนหยางสุดท้ายจึงได้แต่เรียกให้เฉินผิงอันมาเอายาไปให้อีกฝ่ายตลอดหลายปีมานี้เฉินผิงอันอิจฉาหลิวเซียนหยางมาโดยตลอดไม่ได้อิจฉาที่หลิวเซียนหยางมีพรสวรรค์สูงมีแรงเยอะมีวาสนาดีแต่อิจฉาที่หลิวเซียนหยางไม่กลัวฟ้าไม่เกรงดินไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยคิดมากไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องเดียวดายต่อให้เจอเรื่องย่ำแย่แค่ไหนก็ไม่หวั่นไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนหลิวเซียนหยางก็เข้ากับคนอื่นได้เสมอ ใช้เวลาเพียงไม่นานเขาก็ตีสนิทเรียกคนอื่นว่าพี่ว่าน้องได้แล้วเพราะปู่ของหลิวเซียนหยางสุขภาพไม่ดีเขาจึงต้องหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กจึงกลายมาเป็นหัวโจกของเด็กคนอื่นๆจับงูจับปลาจับนกไม่มีอะไรที่เขาไม่คล่องแคล่วหน้าไม้คันเบ็ดธนูกรงนกดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่หลิวเซียนหยางทำไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องจับปลานีชิวตามคันนาและตกปลาไหลสองเรื่องนี้ที่เด็กหนุ่มมีฝีมือร้ายกาจที่สุดในเมืองอันที่จริงปีนั้นตอนที่หลิวเซียนหยางออกจากโรงเรียนอาจารย์ชียังเคยไปหาปู่ของหลิวเซียนหยางที่นอนป่วยติดเตียงบอกว่าเขาจะไม่เก็บเงินสักอีแปะเดียวแต่ให้ตายอย่างไรหลิวเซียนหยางก็ไม่ยอมบอกว่าเขาอยากหาเงินเท่านั้นไม่อยากเรียนหนังสืออาจารย์ชีบอกว่าเขาสามารถออกเงินจ้างให้หลิวเซียนหยางไปเป็นเด็กรับใช้ของตัวเองแต่หลิวเซียนหยางก็ยังไม่ยอมรับปากอันที่จริงหลิวเซียนหยางมีชีวิตที่ดีมากต่อให้ผู้เฒ่าเยาจะตายไปเตาเผามังกรถูกสั่งปิดแต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วันเขาก็ถูกช่างตีเหล็กที่ตรอกชีหลงรับตัวไปและเริ่มไปสร้างกระท่อมสร้างเตาอยู่ทางทิศใต้ของเมืองมีงานรัดตัวไม่เว้นวันหลิวเซียนหยางมองเฉินผิงอันที่เป่าเทียนให้ดับแล้วนำมาวางบนโต๊ะถามขึ้นเบาๆว่าปกวงเช้าตรู่เจ้าเคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมเหมือนเสียงเฉินผิงอันนั่งลงบนม้านั่งตัวยาวรอฟังประโยคถัดไปของอีกฝ่ายหลิวเซียนหยางลังเลอยู่ชั่วครู่ใบหน้าของเขาแดงน้อยๆเหมือนเสียงแมวครวญในช่วงฤดูใบไม้ผลิเฉินผิงอันถามซ่งจีซินหรือจื้อกุยหัดร้องเลียนเสียงแมวหลิวเซียนหยางกรอกตาขึ้นสูงไม่คิดจะสีซอให้ควายฟังอีกเขาเอาฝ่ามือทั้งคู่ยันลงบนเตียงงอข้อศอกเล็กน้อยก่อนจะยืดแขนให้ตรงก้นลอยออกมาจากเตียงเท้าทั้งสองข้างก็ลอยออกมาจากพื้นก้นของเขาลอยอยู่กลางอากาศปากก็พูดเยาะเย้ยไปด้วยว่าจื้อกุยอะไรกันนางชื่อหวังจูชัดๆเจ้าคนแซ่ซ่งนั่นขี้อวดมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่รู้ว่าไปเห็นคำว่าจื้อกุยมาจากไหนก็เลยเอามาใช้มั่วซั่วโดยไม่สนใจสักนิดว่าความหมายของสองคำนี้มันดีหรือไม่หวังจูมาติดพันคุณชายคนนี้ช่างเป็นเวรกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนจริงๆหาไม่แล้วคงไม่มีใครยอมมาตกระกำลำบากอยู่ข้างกายซ่งจีซินผู้นี้หรอกเฉิงผิงอันไม่ได้พูดเอออไปกับเด็กหนุ่มสูงใหญ่หลิวเซียนหยางที่ยังทำท่านั้นอยู่ตลอดเวลาแค่นเสียงพูดต่อไปว่าเจ้าไม่รู้จริงๆหรือเจ้าช่วยหวังจูแบกน้ำครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนางก็ไม่พูดกับเจ้าอีกเลยรับรองได้เลยว่าเจ้าซ่งจีซินที่ใจแคบยิ่งกว่าไส้ไก่ผู้นั้นต้องหึงนางถึงได้วางอำนาจไม่อนุญาตให้หวังจูมาเล่นหูเล่นตากับเจ้าหาไม่แล้วก็จะใช้กฎบ้านลงโทษไม่เพียงแต่จะตีคานางจนหักยังจะเอาไปโยนทิ้งในตรอกนีผิงด้วยเฉินผิงอันทนฟังไม่ได้อีกต่อไปจึงตัดบทหลิวเซียนหยางซ่งจีซินก็ไม่ได้เลวร้ายกับนางสักหน่อยหลิวเซียนหยางอับอายจนพันมาเป็นโกรธเจ้ารู้หรือว่าอะไรดี อะไรเลวเฉินผิงอันกล่าวเบาๆด้วยสายตาใสซื่อ บางครั้งเวลาที่นางทำงานอยู่ในลานบ้านซ่งจีซินก็จะนั่งอ่านอักขรานุกรมภูมิศาสตร์ท้องถิ่นอะไรนั่นของเขาไปด้วย และเวลาที่นางมองไปยังซ่งจีซินก็มักจะยิ้มบ่อยๆ สีหน้าของหลิวเซียนหยางเหม่อลอย แล้วทันใดนั้นเตียงไม้ที่ประบังก็ไม่อาจทานรับน้ำหนักของหลิวเซียนหยางได้อีก จึงหักออกเป็นสองท่อนทำเอาเด็กหนุ่มสูงใหญ่ก้นกระแทกลงบนพื้น เฉินผิงอันลงไปนั่งยองอยู่กับพื้น ยกมือทั้งคู่กุมหัว ถอนหายใจเฮือกเฮือกรู้สึกปวดหัวแปลบหลิวเซียนหยางเกาหัวแกรกแกรกลุกขึ้นยืนแล้วก็ไม่คิดจะพูดอะไรที่แสดงให้เห็นว่ารู้สึกผิด เขาเพียงแค่เตะเฉินผิงอันเบาๆ ยิ้มกว้างพลางกล่าวว่าเอาน่า ก็แค่เตียงผุๆหลังหนึ่งเท่านั้น วันนี้ที่ข้ามาก็เพราะเอาข่าวดีข่าวใหญ่มาบอกเจ้า จะยังไงก็มีค่ามากกว่าเตียงผุๆหลังนี้ของเจ้ามากนักเฉินผิงอันเงยหน้าขึ้นหลิวเซียนหยางกล่าวอย่างลำพองใจว่าหลังจากช่างหลวนของข้าออกไปจากเมือง จู่ๆก็ต้องการจะขุดหลุมหลายหลุมที่ริมแม่น้ำทางทิศใต้ คนที่มีอยู่ไม่พอเลยต้องการคนไปช่วย ข้าก็เลยเสนอชื่อเจ้าไป บอกว่ามีเจ้าฟักแคระคนหนึ่ง เรี่ยวแรงเยอะ ช่างหลวนก็เลยรับปากบอกว่าอีก2 วันให้เจ้าไปที่นั่น เอินผิงอันลุกพรวดขึ้นยืนเตรียมจะเอ่ยขอบคุณ หลิวเซียนหยางยกมือข้างหนึ่งขึ้น หยุดเลยพระคุณยิ่งใหญ่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย แค่จดจำให้ขึ้นใจก็พอ เอินผิงอันแยกเขี้ยว หลิวเซียนหยางกวาดตามองไปรอบด้าน ตรงมุมห้องมีเบ็ดตกปลาอันหนึ่งวางอยู่ ตรงหน้าต่างมีหนังสติ๊กวางนอนอยู่อันหนึ่ง ตรงผนังแขวนธนูไม้ไว้หนึ่งอัน เด็กหนุ่มสูงใหญ่ทำท่าจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็กลั้นไว้ไม่พูดออกมาเขาก้าวยาวๆข้ามผ่านธรณีประตูออกไป และเห็นได้ชัดว่าจงใจเดินอ้อมขี้เถ้าที่เกิดจากการเผากระดาษกองนั้น เฉินผิงอันมองตามแผ่นหลังสูงใหญ่ไป หลิวเซียนหยางหันขวับกลับมาเผชิญหน้ากับเฉินผิงอันที่ยังยืนอยู่ในห้อง แล้วจู่ๆเด็กหนุ่มสูงใหญ่ก็ย่อตัวลงเท้าติดพื้นหลังจากกระโดดออกมา 2-3 ก้าวเขาก็ปล่อยหมัดหนักๆหนึ่งที จากนั้นจึงเก็บหมัดยืดเอวขึ้นตรงกล่าวกลั้วหัวเราะเสียงดังช่างลวนบอกกับข้าเป็นการส่วนตัวว่าขอแค่ข้าฝึกวิชาหมัดนี้ให้ได้1 ปีก็จะสามารถต่อยคนให้ตายได้ เหมือนว่าหลิวเซียนหยางยังไม่สาแก่ใจ เขาจึงทำท่าเตะเท้าแปลกๆอยู่อีก 2-3 ครั้ง แล้วเอ่ยกลั้วหัวเราะนี้เรียกว่าเท้าดีต้องเข้าเป้า เตะลาจนล้มตาย สุดท้ายหลิวเซียนหยางชูนิ้วโป้งชี้ไปที่หน้าอกตัวเอง กล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวเหิมว่าตอนที่ช่างลวนสอนวิชาหมัดนี้ให้กับข้าข้าก็นำความรู้ที่เคยได้เล่าเรียนมาเล่าให้เขาฟังยกตัวอย่างเช่นสุดยอดเคล็ดลับอันเป็นความลับสุดยอดอย่าง ยกมีดที่ข้าบรรลุมาตอนทำเครื่องปั้นกับผู้เฒ่าเหยา ช่างหลวนอย่างชมว่าข้ามีพรสวรรค์ด้านการฝึกยุทธซึ่ง100 ปีจะผ่านพบสักครั้ง วันหน้าขอแค่เจ้าติดตามข้ารับรองว่าเจ้าจะได้กินดื่มเต็มอิ่มปลายหางตาของหลิวเซียนหยางเหลือบไปเห็นว่าสาวใช้ข้างบ้านเดินเข้าบ้านไปแล้วจึงหมดความสนใจที่จะแสดงเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เขาหันมาพูดกับเฉินผิงอันอย่างไม่ใส่ใจนักว่าใช่แล้วเมื่อครู่ตอนเดินผ่านต้นไหวเก่าแก่ ข้าเห็นว่าที่นั่นมีตาแก่คนหนึ่งเรียกตัวเองว่านักเล่านิทานกำลังจัดแผงของตัวเองอยู่แถมยังบอกว่าเขาสะสมเรื่องประหลาดน่าสนใจเอาไว้มากมายอยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังถ้าเจ้าว่างก็ลองไปดูได้เฉินผิงอันพยักหน้ารับหลิวเซียนหยางก้าวยาวๆออกไปจากตรอกนีผิงสำหรับเด็กหนุ่มเลือดร้อนที่ชอบไปไหนมาไหนเพียงลำพังคนนี้ในเมืองมีเรื่องเล่าลือมากมายเกี่ยวกับเขาแต่เด็กหนุ่มชอบบอกว่าบรรพบุรุษของตัวเองเป็นแม่ทัพที่ยกทัพทำสงครามดังนั้นทบ้านของเขาถึงได้มีเสื้อเกราะล้ำค่าที่สืบทอดต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าตัวนั้นพูดถึงเสื้อเกราะล้ำค่าตัวนี้เฉินผิงอันเคยได้เห็นครั้งหนึ่งอันที่จริงสภาพของมันน่าเกลียดมากมันเหมือนทั้งหูดที่อยู่บนร่างของคนแล้วก็เหมือนทั้งปมบนต้นไม้แก่ๆแต่คนวัยเดียวกับหลิวเซียนหยางกลับไม่ได้พูดเช่นนี้พวกเขาพูดแค่ว่าบรรพบุรุษของหลิวเซียนหยางเป็นทหารหนีสงครามพอหนีมาถึงเมืองเล็กแห่งนี้ก็ได้เป็นเขยของตระกูลใหญ่โตจึงโชคดีรอดพ้นการตามจับของทางการมาได้แต่ละคนยืนยันหนักแน่นเหมือนได้เห็นกับตาตัวเองว่าบรรพบุรุษของหลิวเซียนหยางหนีออกมาจากสมรภูมิรบอย่างไรแล้วโซซัดโซเซจนมาถึงเมืองเล็กแห่งนี้อย่างไรเฉินผิงอันคิดอยู่เล็กน้อยก็เดินไปนั่งยองอยู่ข้างธรณีประตูก้มหน้าเป่าให้ขี้เถ้าพวกนั้นปลิวกระจายไม่รู้ว่าซ่งจีซินมายืนอยู่ข้างกำแพงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ข้างกายมีจื้อกุยสาวใช้ยืนอยู่ด้วยเขาตะโกนเข้ามาว่าจะไปเที่ยวเล่นแถวต้นไหวกับพวกเราไหมเฉินผิงอันเงยหน้าไม่ละซ่งจีซินเบปากหน้าเบื่อเขาหันกลับไปส่งยิ้มให้สาวใช้บ้านตัวเองจื้อกุยพวกเราไปกันเถอะข้าจะซื้อผงดอกท้อทาหน้าให้เจ้าโทใหญ่ๆเลยนางกล่าวอย่างเขินอายแค่กระปุกเล็กๆก็พอแล้วเจ้าค่ะซ่งจีซินเอามือทั้งคู่ไพล่หลังเชิดหน้าอกตั้งเดินก้าวอาดอาดไปข้างหน้าคนตระกูลซ่งของข้ายามกินข้าวต้องมีดนตรีบรรเลงใช้กระถางสามขาวางอาหารพวกเราเป็นขุนนางขั้นสูงกันมาหลายรุ่นหลายสมัยจะทำตัวเหมือนคนจนได้อย่างไรนั่นไม่เท่ากับสร้างความอัปยศให้แก่วงตระกูลข้าหรอกหรือเฉินผิงอันนั่งอยู่บนธรณีประตูเอามือคลึงหน้าผากอันที่จริงตอนที่ซ่งจีซินผู้นี้ไม่พูดจาเลื่อนเปื้อนก็ไม่ได้ดูแย่อะไรนักแต่ถ้าเขาเป็นอย่างในตอนนี้แล้วหลิวเซียนหยางอยู่ด้วยก็จะต้องพูดว่าอยากใช้ก้อนอิฐทุบลงไปที่ท้ายทอยของซ่งจีซินแรงๆแน่นอนเฉินผิงอันเอนตัวพิงประตูบ้านนึกถึงชีวิตในวันพรุ่งนี้ที่คงเหมือนกับวันนี้นึกถึงชีวิตในวันถัดไปที่คงเหมือนพรุ่งนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาและช่วงชีวิตนี้ของเขาเฉินผิงอันก็คงเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่ไม่ต่างจากผู้เฒ่าเยาว์สักเท่าไหร่คนกินดินมาเกิดดินกินคนเมื่อกลับไปการหลับตาลงครั้งสุดท้ายบางที่เมื่อลืมตาอีกครั้งอาจเป็นเรื่องราวของชีวิตหน้าแล้วก็ได้เด็กหนุ่มก้มหน้าลงมองรองเท้าสานของตัวเองแล้วพลันหัวเราะความรู้สึกเวลาเหยียบบนพื้นหินเขียวกับเหยียบโคลนเละๆไม่เหมือนกันเท่าไรเลยจริงๆหลิวเซียนหยางออกมาจากตรอกเล็กตอนที่เดินผ่านแผงดูดวงนักพรตหนุ่มคนนั้นก็เรียกเขา มามามานักพรตผู้ต่ำต้อยเห็นว่าสีหน้าของเจ้าเหมือนน้ำมันเดือดนี่ย่อมไม่ใช่ลางดีแน่นอนแต่ไม่ต้องกลัวไปนักพรตผู้ต่ำต้อยมีวิชาที่ช่วยดับหลิวเซียนหยางตกใจเล็กน้อยเขาจำได้ว่าเมื่อก่อนนักพรตคนนี้เคยดูดวงอ่านใบเซียมซีให้กับผู้คนไม่พูดว่าแม่นหรือไม่แม่นแต่คนคนนี้ไม่เคยเป็นฝ่ายเรียกลูกค้ามาก่อนทุกครั้งล้วนมีแต่คนที่ยินยอมพาตัวเองมาติดเบ็ดแทบทั้งนั้นหรือว่าตอนนี้พอเตาเผามังกรถูกราชสำนักสั่งปิดนักพรตคนนี้ก็เลยซวยไปด้วยเงินเริ่มไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจึงยินดีฆ่าพลาดแต่ไม่ยอมปล่อยพลาดหลิวเซียนหยางพรุสวาทกลัวยิ้มวิชาของเจ้าก็คือดับทรัพย์ทำลายสินใช่ไหมใส่หัวไปไกลๆเลยคิดจะหลอกเอาเงินจากกระเป๋าข้ารอชาติหน้าเถิดนักพรตหนุ่มไม่โกรธเขาเพียงตะโกนพูดเสียงดังกับเด็กหนุ่มสูงใหญ่ว่าหวังให้ปีนี้สมปรารถนาไหนเลยจะรู้ว่าชะตามีเคราะห์ไร้ภัยก็ไม่คิดถึงเทพเซียนอยากสงบสุขต้องเผาธูปหอมควรจะเผาธูปหอมจู่ๆหลิวเซียนหยางก็หมุนตัวกลับมาเดินเร็วๆราวกับวิ่งเข้าใส่แผงดูดวงมือทั้งสองข้างถูเข้าหากันปากก็แผดเสียงตะโกนไปด้วยเผาธูปใช่ไหมข้าจะเผาแผงของเจ้าก่อนเลยแล้วกันเห็นได้ชัดว่านักพรตหนุ่มตกใจไม่น้อยพอลุกขึ้นได้ก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนโดยไม่สนใจแผงของตัวเองอีกต่อไปหลิวเซียนหยางยืนอยู่ข้างแผงมองภาพเงาร่างของนักพรตที่หนีตายกระเซาะกระเซิงก็หัวเราะร่าเหลือบตามองไปเห็นกระบอกเซียมซีบนโต๊ะเลยใช้มือปัดมันให้ล้มเซียมซีไม้ไผ่ระวงกราวออกมาจากในกระบอกสุดท้ายเรียงกันเหมือนพัทถูกคลี่อยู่บนโต๊ะหลิวเซียนหยางชี้หน้านักพรตที่หนีไปหยุดอยู่ไกลๆวันหน้าถ้าเจอเจ้าเมื่อไหร่ข้าก็จะอัดเจ้าเมื่อนั้นนักพรตหนุ่มยกมือขึ้นกุมเขย่าติดติดกันเพื่อขออภัยหลิวเซียนหยางถึงได้ยอมจากไปรอจนเด็กหนุ่มสูงใหญ่จากไปไกลแล้วนักพรตหนุ่มถึงได้กล้ากลับมาที่แผงตัวเองอีกครั้งเขาถอนหายใจหนึ่งทีโลกทุกวันนี้อยู่ยากใจคนไม่บริสุทธิ์ดังอดีตนักพรตผู้ต่ำต้อยอย่างข้าใช้ชีวิตได้ไม่ง่ายเลยและเวลานี้เองดวงตาของนักพรตก็พลันเป็นประกายเขารีบหลับตาลงพูดเสียงดังกังวานว่าเสียงกบร้องดังระงมในบ่อน้ำทิ่มแทงไปทั้งใจคนชื่อเสียงและคุณความชอบดังจอกแหนลอยน้ำขอแค่ลมพัดพาก็เคลื่อนหน้าไปสี่ทิศเห็นได้ชัดว่าชายหญิงคู่นั้นได้ยินคำพูดของนักพรตแต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเดินนักพรตเผยอเปลือกตาขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าจะกำลังเสียลูกค้าก็จำต้องเอามือตบโต๊ะเพิ่มระดับน้ำเสียงจอมวนหรืออัครเสนาบดีก็เป็นเพียงคนธรรมดาอัจฉริยะรอบรู้ชื่อเสียงย่อมเลื่องลือภาคภูมิทั้งกายและใจซ่งจีซินและจื้อกุยสาวใช้ยังคงเดินหน้าต่อไปนักพรตห่อเหี่ยวได้แต่พึมพำกับตัวเองเบาๆว่าจะใช้ชีวิตต่อยังไงล่ะเนี่ยแต่แล้วเด็กหนุ่มก็หันหน้ากลับมากระทันหันโยนเหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งข้ามมาไกลให้นักพรตหนุ่มยิ้มกว้างกล่าวว่าขอบคุณสำหรับคำอวยพรนักพรตรีบคว้าเหรียญทองแดงเอาไว้ พอแบมือออกดูก็ขมวดคิ้วมุ่น นี่มันเหรียญอีแปะหน่วยเล็กที่สุดเลยนี่นา แต่ว่านักพรตหนุ่มวางเหรียญทองแดงนี้ลงบนโต๊ะเบาๆ เพียงชั่วพริบตาก็มีนกขมิ้นตัวหนึ่งบินโฉบลงมาบนโต๊ะ มันก้มหน้าจิกเหรียญทองแดงนั้นเบาๆ จากนั้นก็คาบขึ้นมาไว้ในปาก เงยหน้ามองนักพรตหนุ่มดวงตาของนกขมิ้นมีแววเฉลียวฉลาดแทบไม่ต่างจากดวงตาของคน นักพรตเอ่ยเบาๆว่าไปเถอะสถานที่แห่งนี้ไม่ควรอยู่นาน นกขมิ้นจึงบินทะยานจากไป นักพรตหนุ่มกวาดตามองรอบด้าน สุดท้ายเส้นสายตาไปหยุดอยู่บนกรอบป้ายที่เขียนคำว่า ชี่ชงโต้นิว พลังอำนาจสถานฟ้า บนซุ้มประตูหินสูงที่อยู่ห่างไปไกลพอดี เขาจึงกล่าวอย่างปลงอนิจจังว่าน่าเสียดายนัก สุดท้ายนักพรตพูดเสริมขึ้นอีกประโยค หากเอาไปขายข้างนอก จะอย่างไรก็คงได้เงิน800หรืออาจถึงพันตำลึงเลยกระมัง จบบทที่ 4 โปรดติดตามตอนต่อไป